สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam อยู่ใครวะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
นี่หน้าสวยว่ะ
ฮะ
หน้าอย่างขาวอ่ะ
เพื่อนดูดูหน้าสดด้วยวันนี้ มีอะไรให้ดู ซึ่งตอนนี้เห็นขายวันเลย วันนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะ วี ซี Injection เป็น วี ซี ชนิดฉีด ฉีดก็ได้ทาก็ได้ เนี่ย เป็นใช้ในการรักษาโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ขายดีตอนเนี้ย คือมันเป็นวิตามินซีแท้นะพี่ อ่ะ อีกอีกอันนึง นี่ นี่ นี่เป็น วีซี วีซี วิตามินซีเป็น หนึ่งพันมิลลิกรัมหนึ่งเม็ด กินวันละเม็ดขมมาก มัน มันเปรี้ยว ไม่มีอะไรทำแบบเนี้ย อัดหน้าสดเลย ดู เนี่ย สิว เที่ยวสองเดือน ไม่ได้พักเลยใช่ปะ ตอบหน่อย
เออสองเดือนคือไม่พักเลยแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีตังค์ตามสไตล์
<laughs> ไม่มีตังตามสไตล์เช่นเดิม ไม่มีอะไรล่ะครับ แค่เข้ามาทักทายเฉยๆ นี่จมูกวะเนี่ย ยังไม่ได้เสริมเลย ไม่ได้โฆษณานะ พ่อให้มาแค่นี้ บ๊ายบาย